จะทําอย่างไรดีทำอนนย่างนี้ปุณนะงานเราจะทำอย่างไรดีล่ะท่านใครจะไปเป็นตัวลออ่อดสิทธิสมุดได้ยินเช่นนั้นจึงขออาสาท่านพ่อข้าขออาสาเองอาภรณีดีลูกเดี๋ยวไปช้อม,มรอดูเนี่ยสิทธิสมุดไม่เป็นไรหรอกท,รท่านพ่อท่านแม่ได้ทำอะไรลูกหรอข้าจะจัดอะให้เร็วที่สุดท่านพ่อเมื่อสิทธิสมุดพูดจบก็ไหวน้านไปทปันปีสิทธิสมุดีบซ่อนตรงเทิงเขา ดินขาเไหนแล้วดินขาไหนอ้ไฟดีดินเขาไฟเดิมันหน้าดีนเขาอยู่ไหนตายตายดีกว่าวะตายบนตีวเขาจะได้ตายมือไฟอัดมันยากมากอ่ะตายไปฟังอ้ดินเขาเยอะดินขาเดี๋ยวก็หมดกันแล้ว กับนางยักษ์อะไรอ่ะนางนางเที่ยวนางผีเสื้อสมุดเส่สมุทรซ้อนก็รีบเรียกหาด้วยความรร้ยรักสีง้งนึงนะุกเาเลยหกเจอลก้นงกเจนเสียสมุทรมามาหาเดี๋ไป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 มาแม่สลูก